สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา Plazaa แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่า กับภาษาให้ฮากระจายไปแม้วันนี้ค่ะดิฉันเนี่ยมีคำสุภาพมานำเสนอค่ะคุณผู้ชมแต่เสนอธรรมดามันไม่ได้หรอก เพราะต้องนำเสนอผ่านนิทานค่ะถ้าอยากรู้เป็นยังไงไปชมเลยค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนกตัวเมีย บินมาเจอกับนกตัวผู้แล้วก็พบรักกันก็เลย ได้ผลผลิตมาเป็นลูกตัวน้อยพ่อครับแม่ครับผมขอเอาไปเที่ยวข้างนอกนะครับ รีบไปรีบกลับนะลูก และแล้วเจ้านกตัวน้อยก็ออกบินเที่ยวในป่าแถบสแกนดิเนเวียสวยจังเลยป่าที่นี่อุ๊ยนั่นตัวอะไรอะไม่เคยเห็นเลย ว้ายน่ากลัวจังเลยทำไมเราถึงควบคุมตัวเองไม่ได้นะสิ่งที่หลุดออกมาจากก้นของเราคืออะไรอยากรู้จังเลย เหม็นมากอะ เราต้องไปแล้วแหละไม่ไหวจริงๆอะ เนี่ยเหรอคือสิ่งที่ทำให้เราเอาชนะศัตรูได้รู้แล้วล่ะ และคำสุภาพในวันนี้นกตัวผู้เรียกว่าสกุณานกตัวเมียเรียกว่าสกุณีลูกนกเรียกว่าสกุณโปดกขี้นกเรียกว่ามูลสกุณชาติและงูเรียกว่าอุราคะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมนำคำสุภาพเหล่านี้ไปใช้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วล่ะค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ